สวัสดีครับ ผมช่างอุทัยคนเดิมครับผม วันนี้มาส่งงาน รุ่นสไนเปอร์กันอีกหนึ่งตัวครับ เป็นสไนเปอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับทรงใหม่ล่าสุดครับ ชุดนี้นะครับที่จะรีวิวให้ดูแบบนี้นะครับ ก็คือราคา สองพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม อุปกรณ์พร้อมยิงครับ อ่า ครับส่งคุณสิริพรนะครับ ศรีทิสารนะครับ จังหวัดลำปางครับ เดินทางครับวันนี้ครับผม ของน่าจะถึงประมาณวันศุกร์นะฮะ ครับผมนี่ครับ ให้ดูงานนะครับ อ่าครับ เงาเนียนแน่นอนครับเงาตาแตกครับ กระจกครับ กระจกดีๆกระจกดีๆนี่เองครับผมนี่ครับ อ่าครับ เนียนครับดูครับ เนียนกริบครับ สองพันเก้าครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ คุ้มค่าแน่นอนทักมาครับ ราคานี้ ครับ ได้ชิ้นงานดีๆแบบนี้นะครับ ครับ ตัวรางเป็นไม้สักทั้งตัวนะครับ เป็นไม้สักทั้งตัว ครับรางตรงแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ของไม่ดีช่างอุทัยไม่ส่งให้ครับผม นี่ครับ เก็บงานให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ปีกข้าวครับ เนียนๆครับ เงาตาแตกครับ เหมือนเดิม เนียนๆลบบาลบคมไม่เรียบร้อยครับ ไม่มีความคมบาแน่นอนครับ ไม่ขัดเชือกครับ ไม่ขัดเชือก ไม่ขัดเอ็นครับ พร้อมลูกดอกสองลูกนะครับ อ่า เก็บงานเรียบร้อยครับ สาย พี อี หนึ่งก็สวยนะครับ อ่า เราจะ support เรื่องการสะบัดกลับของลูกนะครับ ก็คือเราจะแถมเป็นสาย พี อี ให้นะครับ ครับ ไม่สะบัดกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็มียางนะครับ สองชุดนะครับ ที่แถมนะครับ ครับ มีขี้เลื่อยนะครับ เอาไว้ประสานที่ปีกนะครับ ถ้าถึงแล้วก็ประสานเลยก็จะดีนะครับ ประสานที่ปีกที่เดียวนะครับ ครับ อันนี้เป็นแว่นโพลารอยด์นะครับ ที่แถมให้ไปฟรีนะครับ สามารถใส่เห็นปลาแน่นอนครับ เห็นดีกว่าตาเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำใสเท่าไหนเห็นเท่านั้นนะครับ เป็นเลนส์โพลารอยด์ตัดฟ้าแดดนะครับ ครับ มีให้เลยครับ ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ครับ ไม่ต้องไปซื้อ เพราะปกติถ้า จะไม่ค่อยมีแถมกันนะครับ อันนี้ของเราแถมให้ฟรีก็ ลูกค้าก็ประหยัดต้นทุนไปได้นะครับ อ่า งบประมาณอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ ในงบประมาณชุดนี้นะครับ ราคาเบาๆครับ สินค้ารับประกันนะครับ สินค้าเรารับประกันตลอดการใช้งานนะครับ มีปัญหาส่งซ่อมส่ง มาทำได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ เราไม่เคยทิ้งลูกค้านะครับ ครับ เราไม่ใช้แบบรับประกันเดือนสองเดือนนะครับ รับประกันนะครับ ตลอดการใช้งานนะครับ จนกว่าลูกค้าจะเบื่อจะทิ้งไปนะครับ <laughs> ครับ อันนี้คือ ครับช่างอุทัยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับสินค้าเราร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณพี่สิริพรนะครับ จังหวัดลำปางนะครับนอนรอครับพี่ ส่งให้แล้วครับผมครับ อ่าโอเคครับ ขอบพระคุณครับ นอนรอครับผม